ธนาคารกลางหรือเฟดประกาศขึ้นดอกเบี้ยทีไรหุ้นก็ตกทุกที แต่พอขึ้นน้อยลงหน่อย เพราะคาดว่าเศรษฐกิจกำลังเข้าสู่ภาวะถดถอย หุ้นก็ตกอีกเช่นกัน ดูเหมือนว่าไม่ว่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ย Inflation หรือ Recession ก็ไม่มีอะไรถูกใจหุ้น หุ้นก็ตกไปหมด แล้วสงสัยไหมว่าพวกอัตราเงินเฟ้อ Inflation Recession อัตราดอกเบี้ยทั้งหมดนี้มันเกี่ยวข้องกันอย่างไร วันนี้ Parinya Academy จะมาสรุปความสัมพันธ์ระหว่างพวก Inflation อัตราดอกเบี้ยนโยบายและ Recession ฉบับเข้าใจง่ายและใช้ได้จริง ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ความสัมพันธ์พวกนี้ ฝากกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุกคนด้วย ทั้งอัตราเงินเฟ้อ หรือที่พูดกันบ่อยๆว่า Inflation อัตราดอกเบี้ย และภาวะเศรษฐกิจถดถอยหรือ Recession ทั้งหมดนี้ มันมีความสัมพันธ์กันอยู่ในวัฏจักรเศรษฐกิจ แล้ววัฏจักรเศรษฐกิจที่ว่านี้มันคืออะไร มันก็เหมือนกับชีวิตของพวกเรา มีทั้งขาขึ้นและขาลง เศรษฐกิจพอมีขาขึ้นก็จะมีขาลงตามมา เริ่มต้นด้วยเศรษฐกิจในช่วงขาขึ้น ช่วงที่อะไรๆก็ดีไปหมด ทำงานค้าขายดี ทุกคนมีเงินเดือน มีรายได้ การค้าขายในประเทศก็ดี ส่งออกไปต่างประเทศก็ดี ทำให้นักลงทุนต่างชาติสนใจประเทศไทย และอยากจะเข้ามาลงทุน นักลงทุนต่างชาติพวกนี้ก็นำเงินเข้ามาลงทุนในประเทศ ส่งผลให้เกิดภาวะเกินดุลการค้า นั่นหมายความว่าประเทศไทยได้เงินเข้ามามากกว่าจ่ายเงินออกไป การเกินดุลการค้านี้มันไม่จำกัดแค่นักลงทุนนำเงินมาลงทุน แต่มันยังรวมถึงสิ่งที่ประเทศไทยทำอย่างเช่นส่งออกมากกว่าการนำเข้าสินค้า มันก็เหมือนกับที่เราได้ยินนักวิเคราะห์พูดกันบ่อยๆ ที่เรียกว่า Fund Flow ไหลเข้าประเทศนั่นแหละ พอเศรษฐกิจดีต่อไปเรื่อยๆ คนก็มีรายได้เยอะ พอมีรายได้ก็อยากจะซื้อของจับจ่ายใช้สอย ต้องการซื้อของเยอะขึ้น โรงงานก็จะต้องเร่งผลิตสินค้าและบริการ เพื่อให้ตอบสนองความต้องการของผู้ซื้อ พอต้องผลิตสินค้าและบริการมากขึ้นเรื่อยๆ แน่นอนว่าก็จะต้องมีวัตถุดิบ พอวัตถุดิบมันไม่พอ มันก็เกิดอุปสงค์ demand มากกว่า supply เมื่อ Demand มากกว่า Supply อย่างเช่นความต้องการของน้ำมันเพิ่มสูงขึ้น แต่การผลิตมีน้อยกว่า แน่นอนว่าตามหลักเศรษฐศาสตร์ ราคาน้ำมัน ราคาสินค้าเหล่านั้นก็จะต้องปรับตัวขึ้นตามไปด้วย พอต้นทุนเหล่านี้โดยเฉพาะน้ำมันปรับตัวแพงขึ้น มันก็เป็นสาเหตุว่าทำไมราคาสินค้าก็จะปรับเพิ่มขึ้นตามไปด้วยเช่นกัน พอราคาสินค้าปรับตัวขึ้น นั่นแหละเราเรียกมันว่า Inflation Inflation มันก็คือภาวะที่ราคาสินค้าปรับตัวสูงขึ้นจากเดิม เมื่อของแพง Inflation ตามมา ธนาคารกลางจึงต้องเข้ามาแทรกแซงเพื่อลดชะลอความร้อนแรงของเศรษฐกิจ คุมอัตราเงินเฟ้อที่เกิดขึ้น และวิธีการคุมนี้ก็คือการเพิ่มอัตราดอกเบี้ย พอเพิ่มอัตราดอกเบี้ย นักลงทุนก็จะย้ายเงินทุนไปลงทุนในสินทรัพย์ที่ให้อัตราผลตอบแทนที่สูงกว่า ความเสี่ยงน้อยกว่า อย่างเช่นพวกจำพวกพันธบัตร หรือการออมเงิน ในส่วนฝั่งของผู้ประกอบการ ผู้ประกอบการก็จะชะลอการลงทุน เพราะอะไร เพราะว่าดอกเบี้ยนั้นมันไม่ใช่แค่รายได้จากการลงทุน แต่มันยังเป็นต้นทุนการลงทุนอีกด้วย เพราะถ้าดอกเบี้ยขึ้น เวลาเราไปกู้เงิน เงินกู้ก็จะมีดอกเบี้ยที่แพงขึ้นเหมือนกัน จะเห็นว่าการเพิ่มอัตราดอกเบี้ยทำให้การลงทุนนั้นลดน้อยลง พอการลงทุนลดน้อยลงนี้ เศรษฐกิจก็จะเข้าสู่ช่วงชะลอตัว และเข้าสู่ช่วงภาวะถดถอยหรือ Recession ในที่สุด พอเกิด Recession ขึ้น ไม่มีการลงทุน ธนาคารกลางก็จะต้องผ่อนปลนการลดอัตราดอกเบี้ย ก็จะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจอีกครั้งหนึ่ง พอกระตุ้นเศรษฐกิจ เศรษฐกิจค่อยๆดีขึ้น มันก็จะกลับมาเป็นวัฏจักรเดิม กลับไปเริ่มต้นที่เศรษฐกิจกำลังเติบโตจนถึงขีดสุดอีกครั้ง ทั้งหมดนี้เป็นภาพรวมความสัมพันธ์ในวัฏจักรเศรษฐกิจ ที่เราเห็นแล้วว่าทั้ง Inflation Recession อัตราเงินเฟ้ออัตราดอกเบี้ยนั้นมีความสัมพันธ์กันทั้งหมด ในคลิปหน้าอยากจะให้ Parinya Academy สรุปอะไรต่ออย่าลืมกด Subscribe และคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีทุกท่าน